องบอก ย่ายายชายหญิง พระเอกเมืองลิงออกแล้ว โอ้ยกูเฉียวหน้าไปหน่อยหนึ่ง
ตายกู
เป็นอะไร
มึงแดกอะไรเข้าไปเนี่ยพี่หนึ่ง
ทำไมอ่ะ
เสียงดีขนาดนี้โอ้โห
นี่เลยแกงเขียวหวานไปเลยถ้วยหนึ่ง
ของใครอ่ะ
เนี่ยเขาทำไว้เนี่ยกินไปถ้วยหนึ่งเมื่อเย็นเนี่ยเสียงอย่างนี้เลย
แกงเขียวหวานใครจะกินรีบกินเลยนะ
ทำไมอ่ะ
อีก2 นาทีบูดแล้ว
ทำบูดเราอุ่นมันตลอด
ไม่บูดบ้าอะไรทำแต่เช้าแล้วกูเห็น
ร้องบอกย่ายายชายหญิง
เสียงดี
พระเอกเมืองลิงออกแล้ว มาร้องเจาะจงส่งเสียงแจว กราบไปทั่วแถว กล่าวถ้อย จากนนทบุรี ไม่กี่กิโล
ครับ
มาพอสังโฆ ท่าข้ามด้วยใจที่รัก มากล้ำถึงไอ้หนุ่ม ตัวดำนี่ยังด้อย รับบทชีบา ออกมานั่งบน เพราะว่า สับสนสงสัย ตั้งแต่วัยเยาว์จนเราเติบใหญ่ พ่อมิให้ ไปไหน สักหน่อย
ไม่เคยได้ไปไหนเลยอ่ะ
เมื่อโตเต็มที่
ทำไม
ผมนี้อยากเที่ยวแต่ต้องห่อเหี่ยวพ่อห้าม ดาบทวน ดาบคู่ให้ฝึกอยู่เช้าค่ำโดยที่ห้ามทำท้อถอย ซ้อมแต่ดาบทวน ห้ามชวนกันเที่ยวอยู่ได้ที่เดียว บนดอย
ไม่เหมือนเด็กคนอื่นเลยไม่ได้ไป